มอเตอร์รถไฟฟ้านิยมใช้แบบไหนบ้าง อันไหนทนสุดดีสุด ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ช่องที่อัปเดตสาระความรู้เทคโนโลยียานยนต์ในอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามช่องทางใหม่นะครับ เว็บไซต์ อี วี การันตี ดอท เน็ต นะครับ แล้วก็ ไลน์ Open Chat Welldone เอฟ ซี X Trader เค พี ติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เมื่อเราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของรถไฟฟ้าเลยก็มี สอง ส่วนด้วยกันก็คือเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นขุมพลังในการเก็บพลังงานอย่างไฟฟ้านะครับ และก็มอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะครับ ทั้งสองส่วนนะจึงมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะ แน่นอนมอเตอร์ไฟฟ้าส่งผลในเรื่องของความเร็วอัตราเร่งกำลังของรถนะ พูดง่ายๆก็เหมือนเครื่องยนต์ของรถน้ำมันนี่เองนะครับ หากจะเปรียบเทียบเวลาเราจะแต่งรถทามิยาหรือรถวิทยุบังคับสักคันเนี่ย เราก็จะปรับอยู่สองส่วนก็คือแบตเตอรี่ให้เก็บไฟแรงขึ้นปล่อยประจุมากขึ้น และก็มอเตอร์นะรอบจัดขึ้นนะครับ มีมอเตอร์ดำแดงมอเตอร์ตาเพชรถ้าใครจำได้ เพราะมอเตอร์มีผลต่อความแรงในการขับเคลื่อนนะ ซึ่งเห็นผลได้ทันทีนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพามาเปรียบเทียบนะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายทั่วไปในปัจจุบันเนี่ยเขาใช้แบบไหน แบบไหนทนสุด แบบไหนเทคโนโลยีดีสุด ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร เราไปดูกันทีละส่วนกันเลยดีกว่าครับมาเริ่มที่มอเตอร์แบบแรกกันนะก็คือ PM-SynRM นะครับ Permanent Magnet Synchronous Motor หากแปลตรงๆนะก็คือมอเตอร์ที่ใช้แม่เหล็กถาวรในการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ นิยมใช้นะในรถยนต์ อี วี ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Ora Good Cat เอ็ม จี อี พี แซด เอส อี วี เอ็ม จี โฟร์ Neta V หรือแม้กระทั่ง บี วาย ดี Atto สาม ก็ตามนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลักการทำงานของมอเตอร์นะฮะจะมีตัวที่เรียกว่าสเตเตอร์ก็คือสเตเตอร์จะเป็นตัวที่ fix อยู่กับที่ แล้วก็มีตัวที่เรียกว่าโรเตอร์นะครับทำหน้าที่หมุนนะจะมีแกนออกมานะครับสองตัวนี้นะฮะประกอบกันเป็นเรียกว่ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับเวลาเราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยด้านในเนี่ยสเตเตอร์ก็จะสร้างสนามแม่เหล็กทำหน้าที่ดูดแล้วก็ผลักนะครับทำให้โรเตอร์หมุน และโรเตอร์เนี่ยก็จะส่งกำลังไปยังล้อนะแล้วล้อก็จะเกิดการขับเคลื่อนนะครับซึ่งสำหรับเจ้าตัวมอเตอร์ PM-SynRM นะสิ่งที่มันแตกต่างออกไปนะครับก็คือตัวสเตเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าโดยใช้ขดลวดจากกระแสไฟฟ้าสลับนะ เอ ซี สาม เฟสนะครับก็คือเฟสหนึ่งจะห่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะก็ป้อนกระแสเข้าไปนะสลับสลับเป็นองศา ก็ทำให้โรเตอร์นี่หมุนครับอย่างโรเตอร์เองก็เป็นแม่เหล็กถาวรก็คือมีขั้วเหนือกับขั้วใต้นะครับพอเจอสนามแม่เหล็กจากกระแสสลับนะสนามเหนี่ยวนำโรเตอร์ก็เกิดการหมุนนะครับซึ่งข้อดีของมอเตอร์ PM-SynRM นี้นะฮะก็คือ ให้แรงบิดสูงสุดออกมาได้ทันทีทันใดนะเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กถาวรนะพอเจอสนามแม่เหล็กผัดปุ๊บแรงก็ออกมาได้ทันทีนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเวลาเราเหยียบรถยนต์ไฟฟ้าแล้วพุ่งปื๊ดออกตัวได้ทันทีนะก็เพราะว่าเป็นมอเตอร์ชนิดนี้นะครับอย่างที่สองนะครับก็คือมอเตอร์ PMSM เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาและเอามาใช้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในยุคปัจจุบันทำให้มันมีขนาดเล็กได้นะครับแต่ข้อเสียนะของมอเตอร์ชนิดนี้เลยนะครับก็คือมีราคาแพงและไม่ทนต่อความร้อนนะครับหากใครจำได้นะอย่างเจ้าตัว Ora Good Cat ที่มีคนเอาขึ้นทางชันนะครับและกำลังมอเตอร์มันไปไม่ไหวเราพยายามจะเหยียบจะเค้นนะฮะจนมอเตอร์มันร้อนนะครับเกิน แปดสิบ องศาเนี่ยมันจะทำให้ไอตัวแม่เหล็กถาวรที่อยู่ที่ตัวโรเตอร์เนี่ยเสื่อมความเป็นแม่เหล็กนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่ามันแก้ไม่ได้นะพอแม่เหล็กมันร้อนเนี่ยความเป็นแม่เหล็กมันจะลดลงนะครับก็ทำให้แรงบิดมันลดนะก็ต้องรอให้มันเย็นก่อนดังนั้นนะสิ่งสำคัญของไอ้เจ้าตัวมอเตอร์ PMSM เลยนะครับอายุการใช้งานคืออยู่ที่แม่เหล็กถาวรนี่เองนะครับและการระบายความร้อนก็สำคัญนะครับว่าถ้าระบายความร้อนได้ไม่ดีแม่เหล็กยิ่งเสื่อมเร็วมอเตอร์ก็ยิ่งกำลังตกนะครับและอันที่สองนะครับราคานะครับอย่างที่บอกราคามันแพงเพราะว่าแม่เหล็กถาวรเนี่ยเป็นแร่ที่มีอยู่อย่างจำกัดในโลกนะครับดังนั้นการที่คุณจะเอาขุดแม่เหล็กมาทำตัวโรเตอร์นะผลิตออกมาได้ต้นทุนก็สูงไปด้วย มอเตอร์แบบที่สองที่นิยมใช้ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็คือ Induction Motor หรือมอเตอร์แม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี่เองนะครับถ้าพูดถึง Induction Motor นะเป็นมอเตอร์ที่ใช้กันมาอย่างยาวนานเป็นหลายสิบปีโดยเฉพาะในกลุ่มมอเตอร์อุตสาหกรรมนะครับเพราะว่ามันมีจุดเด่นสำคัญก็คือเรื่องของความทนทานนะครับ Induction Motor สามารถทนความร้อนได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะฮะนึกถึงสภาพในโรงงานนะมีทั้งความร้อนมีทั้งฝุ่นครับต้องใช้มอเตอร์ที่มันทนทานหน่อย Induction Motor จึงเป็นคำตอบนะครับหากเปรียบเทียบกับมอเตอร์แบบ PMSM ที่บอกไปเมื่อกี้นะเจอความร้อนที่ แปดสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยไอตัวแม่เหล็กถาวรเนี่ยก็แทบจะเสื่อมสภาพความเป็นแม่เหล็กก็ทำให้แรงหรือกำลังมันตกลงฮวบฮาบเลยนะครับดังนั้นนะเขาก็เลยแก้จุดอ่อนนะ Induction Motor ก็คือเอาแม่เหล็กถาวรออกเป็นแม่เหล็กเหนี่ยวนำโดยจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปแทนนะครับก็ทำให้สามารถทนทานทนความร้อนได้มากขึ้นเอ้าทำไมไม่ใช้ Induction Motor แทน PMSM ไปเลยนะครับมันติดอะไรนะในเมื่อว่ามันทนทานกว่านะครับ Induction Motor มันติดข้อเสียบางอย่างนะก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้ได้นะอย่างแรกเลยนะก็คือขนาดและน้ำหนักมีขนาดใหญ่กว่าและหนักกว่า PMSM นะครับนึกภาพนะเราจะอยากจะทำรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น city car สักคันใช่ไหมบนพื้นที่จำกัดบนรถนะฮะจะใช้มอเตอร์ขนาดใหญ่ก็ไม่ไหวนะครับดังนั้นเขาก็เลยใช้เป็น PMSM เหมาะกว่านะครับอย่างที่สองนะครับ Induction Motor เนี่ยช่วงออกตัวนะแรงบิดมันไม่ได้มาทันทีทันใดเหมือน PMSM นะครับเพราะกว่าจะไฟฟ้าจะเหนี่ยวนำกว่ามันจะเกิดแรงบิดได้ต้องรอให้รอบมันถึงระดับหนึ่งนะครับดังนั้น PMSM ก็ยังได้เปรียบกว่า อย่างที่สามนะครับระบบควบคุมไฟฟ้านะเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำต้องจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปก่อนมันต้องจ่ายกระแสไฟฟ้าทั้งตัวสเตเตอร์และตัวโรเตอร์นะครับถึงจะเกิดสนามแม่เหล็กดูดผลักดูดผลักแล้วมอเตอร์ถึงจะหมุนนะไอตัวควบคุมมันมีความซับซ้อนสูงมากนะครับก็เลยทำให้ต้นทุนในการทำตัวควบคุมเนี่ยทำได้ยากกว่านะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ Induction Motor นะมีเพียงไม่กี่เจ้านะครับอย่าง Tesla Model S Model X แล้วก็ Model S Plaid นะฮะพวกนี้เอามาใช้เป็น Induction Motor ทั้งสิ้นเลยซึ่งอาศัยข้อดีบางอย่างของ Induction Motor นะครับสำหรับข้อดีของ Induction Motor ที่มันแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือราคาถูกกว่า PMSM นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้แม่เหล็กตัวแม่เหล็กถาวรซึ่งต้นทุนแพงมากมันเป็นแร่ rare earth หายากและมีจำกัดอย่างที่สองนะครับมันสามารถทนรอบที่สูงได้เพราะตัวมันเองทนความร้อนครับมอเตอร์เวลาเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนสะสมนะครับอย่างมอเตอร์ PMSM เนี่ยพอวิ่งความเร็วสูงจัดๆเนี่ยมันเกิดความร้อนจะทำให้แรงบิดตกลงถ้าเป็น Induction Motor มันทนได้ดีกว่าและอย่างสุดท้ายนะครับด้วยที่มันโครงสร้างไม่ซับซ้อนและมันอยู่ในเมืองไทยมาอย่างยาวนานเนี่ยช่างสามารถซ่อมบำรุงนะถ้ามันเสียก็แค่พันขดลวดใหม่ซ่อมแซมได้ง่ายกว่า มามอเตอร์แบบที่สามกันนะก็คือมอเตอร์ Permanent Magnet Assisted Synchronous Reluctance Motor นะโอ้โหชื่อยาวมากนะครับถ้าแปลตรงๆก็คือมอเตอร์ที่ใช้แม่เหล็กชั่วคราวผสมกับแม่เหล็กถาวรในการขับเคลื่อนมอเตอร์นี่เองนะครับซึ่งมอเตอร์ชนิดนี้นะเป็นลูกผสมนะครับระหว่างมอเตอร์แบบ SRM หรือ Synchronous Reluctance Motor ผสมกับ PMSM Permanent Magnet Synchronous Motor นะครับอย่างที่เรารู้กันว่าข้อดีของ PMSM เนี่ยคือแรงบิดมันดีแต่ว่าเจอความร้อนเนี่ยความเป็นแม่เหล็กก็จะหายไปนะแถมต้นทุนมันยังมีราคาแพงเพราะตัวโรเตอร์เนี่ยมันใช้แม่เหล็กถาวรซึ่งเป็นแร่หายากมีจำกัดก็ทำให้ราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับไอ้เจ้าตัว Synchronous Reluctance Motor นะหรือ SRM เนี่ยมันก็เลยแก้ปัญหานะครับก็คือแกนกลางโรเตอร์เนี่ยเปลี่ยนเป็นเหล็กเลยไม่ต้องมีขดลวดแล้วก็ไม่ต้องมีแม่เหล็กถาวรด้วยนะครับเอามาทำเป็นแกนกลางนะถ้าใครจำการทดลองตอนเด็กๆได้นะครับเวลาเราเอาโลหะชิ้นหนึ่งมาถูกับแม่เหล็กเนี่ยถูไปเรื่อยๆทางเดียวกันเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้จะทำหน้าที่กลายเป็นแม่เหล็กชั่วคราวได้นะครับซึ่งสนามแม่เหล็กของในตัวมอเตอร์ชนิดนี้นะจะได้แม่เหล็กมาจากเจ้าตัวสเตเตอร์นะครับที่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับโดยที่ตัวโรเตอร์เนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหล็กที่ทำรูปร่างเหมือนสนามแม่เหล็กนะครับข้อดีของอันนี้เลยนะก็คือต้นทุนถูกไม่ต้องมีแม่เหล็กไม่ต้องมีขดลวดอะไรให้วุ่นวายนะครับแต่ข้อเสียนะครับก็คือแรงบิดมันไม่สม่ำเสมอนะอย่างที่บอกนะว่าตัวโรเตอร์ของมอเตอร์ SRM เนี่ยมันจะเป็นเลียนแบบรูปร่างสนามแม่เหล็กนะครับถ้ารูปร่างมันตรงกับสนามแม่เหล็กของสเตเตอร์นะครับแรงบิดก็จะสูงแต่ถ้ารูปร่างมันบิดไปช่วงรอยต่อเนี่ยของสนามแม่เหล็กแรงบิดมันจะตกลงแบบฮวบฮาบเลยนะครับดังนั้นนะครับเขาก็เลยเอาตัวแม่เหล็กถาวรเนี่ยเอามาใส่ในตัวร่อง ของไอตัวโรเตอร์นี้นะเพื่อเพิ่มแรงบิดให้มันสม่ำเสมอนะครับก็ทำให้สามารถเอามาใช้งานได้ตอบโจทย์นะข้อดีของมอเตอร์ชนิดนี้นะครับก็คือเอาทั้งมอเตอร์ SRM ผสมกับ PM-SRM นะครับมาผสมกันก็ทำให้ราคาถูกกว่ามอเตอร์ PMSM ทั่วไปแน่นอน ซึ่งรถที่เอามาใช้งานก็คืออย่างพวก Tesla Model สาม Model Y นะส่วนข้อเสียของมอเตอร์ชนิดนี้นะครับก็คือขั้นตอนการผลิตมีความยุ่งยากซับซ้อนนะครับแล้วก็ราคาแพงกว่า SRM หรือมอเตอร์แบบ SRM ทั่วไป มอเตอร์ไฟฟ้าแบบที่สี่นะครับ In Wheel Motor นะครับหรือมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ในล้อรถนะครับจริงๆ In Wheel Motor นะครับมอเตอร์ลักษณะนี้มีการพัฒนามาอย่างยาวนานนะอย่างปีที่แล้วเราก็จะเริ่มเห็นกันว่าเฮ้ยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบอยู่ในล้อเนี่ยจะถูกมาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าแต่ยังไม่มีการเอามาใช้งานแบบเป็นเชิงพาณิชย์จริงๆจังๆเลยนะครับลักษณะการทำงานของ In Wheel Motor นะครับก็จะคล้ายๆกับมอเตอร์ PMSM แล้วก็คือมีส่วนประกอบเป็นแม่เหล็กถาวรทำงานร่วมกับแม่เหล็กที่เป็นขดลวดไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับแต่ว่ารูปลักษณ์นะมันจะไม่ใช่ทรงกระบอกเปลี่ยนเป็นรูปจานแทนนะครับก็ทำให้ขนาดเนี่ยต้องบอกว่าสามารถไปอยู่ในล้อรถได้เลยนะครับซึ่งข้อดีเลยนะที่เห็นได้ชัดที่สุดนะก็คือการประหยัดพื้นที่นะครับเพราะว่ามอเตอร์แทนที่มันจะไปอยู่บนแพลตฟอร์มด้านหน้าด้านหลังนะครับมันไปอยู่ในล้อเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้มีพื้นที่วางแบตเตอรี่ได้มากขึ้นและอย่างที่สองนะครับเรื่องของการส่งกำลังเนี่ยมันจะไม่ต้องสูญเสียไประหว่างทางนะแทนที่มอเตอร์มาตั้งนะครับและส่งกำลังลงเพลาลงล้อทั้งสองข้างนะครับอันนี้ลงเข้าล้อโดยตรงนะทำให้โอ้โหประสิทธิภาพนี่ลงล้อแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้แต่ก็มีข้อเสียนะที่ไม่สามารถเอามาใช้งานได้นะครับนั่นก็คือราคายังแพงอยู่นะฮะคิดดูนะถ้ารถหนึ่งคันมีมอเตอร์สี่ตัวราคาจะแพงขึ้นขนาดไหนเพราะต้นทุนมอเตอร์เพิ่มขึ้นนะครับกับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการควบคุมนะหรือเจ้าตัว เอ็ม ซี ยู นะ Motor Control Unit เนี่ยมันจะต้องทำงานสัมพันธ์กันทั้งสี่ตัวนะครับนึกสภาพว่ารถเนี่ยเวลาขับรถเข้าโค้งนะครับล้อมันหมุนไม่เท่ากันทั้งสองด้านนะทั้งสี่ล้อเลยนะครับฉะนั้นตัวควบคุมมอเตอร์เนี่ยจะต้องฉลาดมากๆที่สามารถควบคุมมอเตอร์ให้ขับเคลื่อนสัมพันธ์กันทั้งสี่ล้อสี่มอเตอร์เลยซึ่งกลุ่มที่จะเอามาใช้ก่อนนะก็จะเป็นกลุ่มพวกรถ hypercar รถ high performance ที่มีราคาแพงนะกลุ่มนี้คิดว่าน่าจะเอา In Wheel Motor มาเริ่มใช้ในรถกลุ่มนี้ก่อน ซึ่งในอนาคตนะครับเรื่องของมอเตอร์เนี่ยแนวโน้มนะครับเห็นว่าจะพัฒนาลดการใช้แร่หายากไม่ต้องใช้แม่เหล็กถาวรนะใช้เป็นขดลวดเหมือน Induction Motor แต่ทำให้มีขนาดเล็กลงระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีมอเตอร์กำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะก็ต้องมาติดตามกันดูว่าค่ายไหนจะเอามาใช้ก่อนกัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าชนิดต่างๆที่เอามาใช้ในรถ อี วี นะครับแบบไหนน่าสนใจแบบไหนคิดว่าน่าจะทนนะสามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะเห็นว่าเอ้ยความรู้นี้มีประโยชน์นะสามารถกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสามารถสนับสนุนเป็น YouTube Member ก็ทำได้เช่นกันนะครับไว้ถ้ามีความรู้อะไรน่าสนใจจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ